สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะกันอีกแล้วทำไมรู้สึกว่าน้องมินอยู่คนเดียวเลย อ่ะอุ้ยไม่ไม่สองหนึ่งอ่ะพี่อยู่คนเดียวอ่ะทำไมอยู่ด้วยกันน่ะโห
ไม่จะไม่ฆ่าทิ้ง
ห้ามห้ามขาพี่ อ่ะก็เหมือนเดิมนะคะก็จะเล่นไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเพื่อนเข้ามานะคะทุกคน
เล่นไปโรดเล่นไปโรด
อันนี้คือ part สองนะทุกคน part หนึ่งผ่านแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเกมที่สองของเรา
ได้ที่ขุดเหล็กแล้วเด้อ
ที่ขุดหินมันยังใช้แบบพลังงานไหม
ยิงเจ้าของห้องได้ที่ขุดหินฮิวด้วยนี่
จริงเหรอ
ซึ่งซึ่
โอ้
ง แม่เธอ
อ่ะเราก็จะมาปั๊มเงินกันต่อไปนะคะ คลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะคะ คลิปเกมพวกเนี้ย เออ มันต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคนก็
โอ้
เอ่อ ถ้าใครเบื่อนะก็ อืม <laughs> จะทำยังไงดี
เคพี่หนูอัดคลิป
ก็จะพยายามตัดให้มันน้อยที่สุดอะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าแบบมีบางคนเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ที่ขุดทองแล้วนะ
อืม อ่า เราจะมาซื้อ ไม่ได้ที่ขุดทองแล้วหรอ
ใช่
เร็วจังพี่เพิ่งได้ที่ขุดเหล็กเออแล้วพี่ก็ตาย
เล่นก็ได้ที่ขุดเพชร
พี่ต่อสู้จะ พี่โดนเจ้าของห้องต่อสู้อะมาช่วยด้วยไม่
อย่าฆ่าศัตรูนั่นที่เรา ได้ขุดเพชรแล้วนะ
อยู่ที่ขุดไอ้นี่อยู่เลย
ที่ขุดเลย
ที่ขุดเหล็ก
โอ้
เพื่อนเออเจ้าของห้องบอกโอเค
โอเค
เราก็จะซื้อ
เป็นพิสูจน์ชีวิตเลยนะ
อืม ดีมาก
ได้ที่ขุดเอ็มมันรอดแล้วนะ เอ็มมันรอดแล้วจ้า
ก็ยังอยู่ที่ขุดเหล็กอยู่เลย
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ มา เราก็ อ๋อ น้องมินลืมใส่อันนี้นะคะทุกคน เออ พี่ใส่ชุดเกราะไม่ได้ แล้วก็ขุดไม่ได้ด้วย
เกิดการบั๊กเกิดขึ้นเจ้าของห้องยืนนิ่ง แล้วก็กดซื้อของไม่ได้พี่นุอยากออกนะรอ
ทำไม
รอใช่ไหม
กดอะไรไม่ได้เลย
ศัตรูศัตรูเฮลศัตรู เฮลพินศัตรู พินอยู่ไหนอะ
ฮะ
หนูจะ
อ่ะพี่ไปละ
พิน
ฮะ
พี่อยากซื้อนี่แบบ แบบเร็วไหม
ซื้อแบบเร็วยังไง
ซื้อแบบว่าไอเนี่ยเร็วอ่ะ
อืม
พินกดเข้าไปที่ตรงนี้แล้วกดตรงนี้พี่อยากให้มัน
รู้รู้ตั้งนานแล้ว
เลขเป็นเลขอะไรก็
โอ๊ย
โอ้โหพินบอกเลยว่าเจ้าของห้องได้ที่ขุดเทพ
เทียบยังไง
สายลุงไง
อืม
ขุดปุ๊บ หายไปทั้งแถบ
อืม
พี่หนูได้ที่ขุดสีชมพูแล้วนะหนูได้นานแล้วด้วย
ทำไมไม่อัปเกรดเร็วจัง
ใช่หนูอัปเกรดโคตรไว
เออ ถ้าคลิปนี้มันเสียงมันเบาอีกก็ขอโทษด้วยนะทุกคน ไม่รู้อะระบบพี่อัดคลิปพี่มันมีปัญหา
มีปัญหา
มันมีปัญหา มีปัญหา มาอย่าทำเสียงนั้น ไม่ชอบนะ
ที่ขุดตังพี่หนูได้ที่ขุดในที่แล้ว
เฮ้ยเขา มาเจ้าของห้องเอาไปพี่ พี่ อ่า อ่ามันต้องใช้แบบ อ่าแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้เจ้าของห้องนะคะ เอาเงินมาให้ใจดีมาก
ของพี่ของพี่ของพี่ เกิดอาการแหลกเกิดขึ้น
เออ ของดีของดี
อิวพินนี่พินเหรอ
อือฮึ
โอเค
ไม่ถางป่าไปหมดเลยพี่ไม่มีแล้วเนี่ย
ใช่ หนูค้างป่า ถูกหนูค้างป่า ดูของหนูขุดโคตรไว หนูไม่เลิกเลยนะคะที่ขุดตั้งแต่
ถางป่าเหมือนกัน
กว่า
ใช่พวกเราจะถางป่า
อืม
แหลกมาก
ก็
อุ้ยเจ้าของห้องเจ้าของห้องแจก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 เก็บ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 ของดีของดี
ขอบคุณนะคะ ของดีนะของดี
แป๊บนึงนะคะทุกคน
อ่าฮะหนูจะได้ที่สุด
อ่ามาแล้วค่ะเมื่อกี้เราได้ทำการแข่งขันไปแล้วนะคะกับน้องไมค์ต่อสู้กันนะคะตอนนี้น้องมีนอัปเกรดอุปกรณ์ทุกอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
ยกหนึ่งยกหนึ่ง
อ่า
หนูยังไม่พร้อม
ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะพอดีว่าน้องไมค์จะแบบ อ่ะนะ
โอ้ของเงินหน่อยนะเฮ้อ
มามันมีบล็อกต่อตัวขึ้นไปไหมอะ
ไม่มีนะ
ก็ต้องใช้บล็อกเงิน ก็เสียดาย
ไม่เสียดายแค่ไหนเราก็ต้องทำ
ทำไมพี่ใช้นี่ไม่ได้อะ
มันแหลกตอนนี้แหลกมาก ตอนนี้เจ้าของห้องเหมือนใช้ได้คนเดียว ซื้อของยังไม่เสร็จเลยพิน มันต้องการอาหารที่เยอะโคตร จากสู้จากพิน
คือทุกคนแบบ มาก เฮ้ย
อยากเอาเหรอเจ้าของห้อง
มาอย่าเนี่ยมาทำไมพี่พี่ใช้ได้
พิน หนูอัปเกรดดาบใช่ไหม หนูซื้อดาบมาสองอัน ดู
เราใช้ที่ อ่ะทุกคน
ตรงนี้แบบตรงนี้แบบเฮฮาสังสรรค์มาก
แป๊บนึงนะคะคือมัน ต้องขอฟาร์มเงินก่อนเออ ขอฟาร์มเงินก่อนแป๊บนึงนะคะ
ขอทิ้งอันนี้ไปนะจ๊ะ
อ่าโอเคทุกคนมามาต่อสู้กัน
แป๊บนึง
แป๊บอีกแล้ว คนดูอยากดู ใช่ไงทุกคนคะก็เออเมื่อกี้เจ้าของห้องปิดห้องไปแล้วนะคะเออก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะงั้นปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ ปิดคลิปเลยอ่ะ มาก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องมีนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะคลิปหน้านะคะน้องมีนจะมาสอนทำประตูเซเว่นกัน เย้รอชมได้เลยนะคะอันนี้เป็น mini World อัปเดตใหม่นะคะใครที่เล่น mini World อัปเดตใหม่นะรอดูเลยไปแล้วบ๊ายบายทุกคนมาบ๊ายบายคนดูหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ